สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atuo review วันนี้เราจะพามาดูรถที่หลายคนถามมาหาอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือ Suzuki Ciaz รถซีดานที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด คุ้มค่าและดูแลง่ายเหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานทุกวันแบบไม่จุกจิก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนแม้ว่า Suzuki Ciaz จะไม่ใช่รถที่หวือหวาหรือโดดเด่นที่สุดในคลาส แต่ก็มีความเรียบง่ายและดูหรูในแบบของตัวเอง ไฟหน้าเพรียวกระจังหน้าขนาดกำลังดี และเส้นโค้งตัวรถที่ทำให้ดูยาวและสมส่วน เวลาเห็นบนถนนจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นรถที่ดูสุภาพและมีความเป็นผู้ใหญ่ เปิดประตูเข้ามาด้านในภายในของ Ciaz ถือว่าให้พื้นที่กว้างอย่างน่าประทับใจ เบาะนั่งรองรับสบายเหมาะกับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง ช่องวางขาเยอะกว่าที่คิดทำให้การนั่งทางไกลไม่อึดอัดวัสดุตกแต่งภายในก็ถือว่าดีตามมาตรฐาน พร้อมระบบเครื่องเสียงและหน้าจอที่ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้สบาย ด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรให้กำลังพอเหมาะกับการขับในเมืองและโล่งๆบนถนนใหญ่จุดเด่นที่สุดคือความประหยัดน้ำมันที่หลายคนยืนยันว่าทำได้ดีจริง ใช้ในชีวิตประจำวันก็ประหยัดเงินค่าน้ำมันไปได้เยอะ และยังมีช่วงล่างที่นุ่มพอเหมาะ ไม่กระด้างจนเกินไปเหมาะกับการใช้งานทุกสภาพถนน เรื่องค่าดูแลรักษา Suzuki ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเป็นมิตร อะไหล่ไม่แพงช่างทั่วไปก็ซ่อมได้ทำให้คนที่มองหารถไว้ใช้นานๆไร้กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานที่คุ้มค่า ราคาดีประหยัดดูแลง่าย Suzuki Ciaz ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากถึงแม้จะไม่แรงที่สุดหรือไฮเทคที่สุด แต่เป็นรถที่ให้ความมั่นใจใช้งานได้จริงและตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ได้แบบสบายๆ ฝากกดติดตามช่อง Atuo review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ